สี่ครั้ง ถูกจับตัวมา
อย่าต่อว่าฟ้าดิน ที่ให้เราพบเจอ แต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจ แกล้งเราทว่าหรือเปล่า ทำไมนานต้องห่างรักกัน ความเหมาะสมและหรือที่ยืนยาว ถึงในใจมันค้านสุดท้ายต้องยอมจำนน ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำพูดในวันที่ใจ ได้เจอ อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักเราตลอดไป เกิดชาตินี้แค่ได้พบเจอ เกิดชาติหน้าค่อยพบกันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกล กัน พอใจแล้วใช่ไหมฟ้า ดิน ที่ได้เห็นว่าคนต้อย ต่ำมันต้องเจ็บต้องช้ำต้องน้ำตา ตก โลกใบนี้มีคนมากมายทำไมต้องเป็นเราสองคน ยอมจำนนให้แล้วหวัง ว่าคงพอใจ ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้น ลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำพูดในวันที่จำต้องเจอ อยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักรักตลอดไป เกิดชาตินี้ แค่ได้ พบเจอ เกิดชาติหน้า ค่อยฟ้า กันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนน ให้ฟ้า ดินแยกเราไกล กัน
ร้องได้เพราะหู พี่มาก พระเขาวันนี้ ยังไม่หยุดเสียใจอีกเหรอกำลังจะเข้าเรือนหอกับพี่แล้วเนี่ยคุณจะ ดีใจสิ
พระองค์
เราจะมีลูกด้วยกันสักครึ่งโหล
เรื่องหงเรื่องหออะไรหม่อมฉันไม่เข้าทั้งนั้นแหละ
นั่นแน่
แล้วหม่อมฉันจะบอกให้
ขัดใจ สิงได้เหรอ
ถ้าเกิดว่าพระองค์
ฮะ
ไม่มีธุระกงการอะไรที่นี่ก็ไม่ต้องมา
โอ้
หม่อมฉันไม่อยากเห็นหน้า
ไม่เอาไม่ดุสิอย่าทำหน้าบึ้งใส่พี่แบบนี้เออมีข่าวดีจะมาบอกศึกสงครามเพลานี้ พี่ มีชัยชนะต่อแผ่นดินขององค์กษัตริย์เพชรรัตน์นำซ้ำจับจับเฉลยมาได้คนหนึ่งเฉลยผู้นั้นชื่อว่าขุนพลสุริยา
สุริยา
<laughs> พี่เก่งไหมเจ้าพระกาวลีจ๋า
สุริยา
และที่สำคัญนะพระกาวลี
ใช่แน่ๆเลย
ยังมีอะไรที่ดีกว่านี้อีกพี่ได้ประกาศไปทั่วสารทิศแล้วอีกเจ็ดวันพี่จะทำการบูชายันไอ้สุริยามันทั้งเป็นด้วย
บูชายันสุริยา
บอกเจ้าแค่เพียงเท่านี้แน่ เดี๋ยวเจ้าก็เตรียมตัวไปก่อน
พระองค์ไหมคะ
อุ้ยจับตัวเลย จับตัวเลย
อย่าเพิ่งใจร้อนสิ
ขนลุกเลย
หม่อมฉัน
คนสวยจับตัวทีไรขนลุกทุกที
หม่อมฉันก็แค่หยอกพระองค์เล่นเพคะ
ขอจับคืนมั่งได้ไหมอะ อะไรลามก็เขาจับฉันยังไม่เป็นไรจับมั่งเป็นไรไป
พระองค์คือว่า
ว่าไง อะไรจ้า
หม่อมฉันน่ะ ขอประทานโทษที่พูดไม่ดีกับพระองค์นะเพคะ
ไม่เป็นไรไม่ถืออยู่แล้ว
แต่ว่า ตั้งแต่ที่หม่อมฉันเกิดมาเนี่ย หม่อมฉันน่ะไม่เคยเข้าพิธีบูชายันอะไรนี่เลย หม่อมฉันไม่อยากจะรู้จังเลย
ว่า
ว่าพิธีเนี้ยมันเป็นยังไง
แสดงว่าไม่เคยเห็นอยากจะพบอยากจะเห็นใช่ไหม
หม่อมฉัน หม่อมฉันขอตามไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาแค่อยากจะดูอยากจะเห็นป่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปชม <laughs> ไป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 
พี่สุริยาจริงๆเหรอ
ขอย้อนกล่าวที่ทางด้าน